นี้พามาดูสวนกล้วยกันหน่อยนะคะสำหรับสวนกล้วยของเราก็ ฝนตกนะคะ ก็ครึ้มไปหน่อยนะคะ นี่ปีกล้วยนะคะ ลูกกล้วยเราก็ไม่โตเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากอายุของกล้วยเรานี่ก็ หลายปีแล้วนะคะนี่ เเขาก็เติบโตมาเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนรุ่นไป จนกล้วยเราก็ ลูกไม่ใหญ่เหมือนกอแรกนะคะกอแรก อันนี้ก็เป็น รุ่นไม่รู้กี่กอนะคะ ที่สร้าง ผลผลิตให้เรา เเราก็ทำอะไรกันหลากหลาย อย่างกล้วยกอนี้นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าลูกลูกเขาก็ประมาณนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ถ้า เครือไหนที่มันไม่สมบูรณ์ เราก็จะตัดมาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้ ก็เอาไว้ให้ นกให้ กากินไปนะคะ ก็ปล่อยเป็นเรื่องของธรรมชาติไปนะคะ ใน ฝั่งกันนี้ของเรานะคะ ที่เป็น สวนผลไม้ของเรา มีกล้วย มีมะพร้าว มี มะม่วง อะไรหลากหลายที่อยู่ในสวนตรงนี้นะคะ เราก็ ทำกันแบบ ธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ มันจะเห็นนะคะ ดูกล้วยของเรา ไม่อดนะคะ เราไม่มีอะไรกินเราก็กินกล้วยกันนี่แหละ นี่ ตอนนี้ อันนี้คือแหล่งน้ำของเรา แหล่งน้ำของเรา อ่า แหล่งน้ำของเรา กล้วยเครือนี้อยู่ตรงนู้น ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่า ลงไปในนู้น ถ้าเอาไม่ได้เราก็ปล่อยให้เป็นเอ่ออาหารของปลาไปนะคะ นี่ ถ้าเขาสุกแล้วก็ปล่อยเป็นอาหารของปลาแบบธรรมชาติเลย เราเลี้ยงกันแบบธรรมชาติเลยนะคะนี่ นี่ ในที่ ไร่ของเราที่ฝั่งฝั่งโซนติดกับคลองคลองน้ำนะคะคลองน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพด อันนี้พี่ฝนก็จะพา เดินดู ธรรมชาติอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับช่วงปลายปลายปีแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาวปลายฝนต้นหนาว อากาศก็จะเย็นๆสบายๆวันนี้เราก็มาฉุดน้ำนะคะ เพื่อ เอ่อลด ต้นไม้ของเรา เรายังใช้รถ ไถนาอยู่นะคะ ในการฉุดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยของเราเป็นกล้วยไข่เบานะคะ เนี่ย ให้เขากิน ธรรมชาติธรรมชาติ อันไหนเราก็ปล่อยให้ธรรมชาติกินไปด้วยเห็นไหม เราก็ให้นกให้กา ที่เขา มาอยู่กับเราเราก็ปล่อยให้เขา กินไป ไม่ว่ากัน ชีวิตเราต้อง ดูแลกันไปนะคะ คนพึ่งธรรมชาติธรรมชาติพึ่งคน อันนี้ สุกยัง เราก็แบบทำแบบธรรมชาติจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้ ยังนะคะเนี่ยยัง เอาไว้ก่อน นี่มาดูตรงนี้ กอนี้ ต้นนี้ น่าจะได้กินแล้วนี่เดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บไปเลยนี่ ฝรั่งนี่ ดูนะคะโอ้โห ฝนมันตก <laughs> ดูฝนมันตก บีบน้ำออกหน่อย ฝนมันตก อืม น้ำออก หักอย่างนี้เลย ไม่ต้องยากไม่ต้องคิดเยอะ ของเราเอง นี่ได้ไปแล้วสองลูกได้ไปแล้วสองลูกการทำ สวนเกษตร แบบผสมผสานของไร่เราก็ ธรรมชาติดูแลธรรมชาติเองนะคะเราก็แค่ มาคอยกำจัดวัชพืช เอ่อพอไม่ให้ เขารบกวนต้นไม้เรามากมายถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำสวนเกษตรของเราด้วยนะคะ